ผู้ว่าตะเกียนเรียนเคยเนี่ยเขาเอาคณะผู้สังเกตการณ์กับคณะเงินอ่ะ คณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวพลจัตวาซัมซุนริซันบินมูซาจำได้ใช่ไหมผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียน่ะเป็นหัวหน้าคณะ ไอ โอ ที ฝ่ายไทยแล้วก็ลงพื้นที่
คิดฮอดหลายจนอ้ายนอนบ่หลับ เพลงพอ
คุณฮอดได้คุณน้ำ
เพลงพอเพิ่น คิดฮอดหลายคือ
เฮา อยากเข้าไปจังซี้อาจสิมีราคาอีกต่างหาก เขาก็กดราคาเฮาเฮาก็ต้องรับ และบางมื้อสมมุติตารางเดือนนี้มันว่างปุ๊บ เฮาก็ต้องหาใส่ให้มันเต็มคืองานรับล่วงหน้าเฮาก็รับปกติแต่ว่าคันในระยะเอาเดือนเนี่ยเดือนหน้าที่สิบตุลาเนี่ยมันมีว่างมื้อใด ก็ต้องหาเจ้าภาพใส่หาเจ้าภาพใส่นี่หมายถึงว่าเฮาก็ต้องคิดราคาเพิ่นพิเศษเด้เพราะว่าเพิ่นเฮาไปคอยเพิ่นจ้างเพื่อให้ลูกน้องเฮามีงานต่อเนื่อง คือจั่งซี้ไหมครับบางเทื่อการสิบอกว่าหยุดมื้อสองมื้อสามมื้อ ในความว่าเป็นทีมแล้วมันเป็นทีมใหญ่คันมีการหยุดเนี่ย หยุดมื้อนึงนี่ก็เป็นปัญหากับผมนี่คือ ผมจักสิเอาลูกน้องไปนอนพักแรมไส ไปนอนพักแรมกับควบคุมกันนี่ก็ยาก ก็ย้านไปเป็นภาระให้กับวัดกับว่ากับโรงเรียนกับชุมชนย้านไปเป็นมีเรื่องมีราวย้านไปเฮ็ดสกปรกของโรงเรียนเพิ่นวัดเพิ่นเทศบาลเพิ่นที่เฮาได้ไปพักแรม คันหยุดสองสามมื้อจั่งซี้ลูกน้องกลับบ้านก็ย้านเขาบ่กลับคืนมามันก็เลยหยุดบ่ได้ครับนี่ล่ะเหตุผลเป็นหยังผมคือบ่ได้หยุดคือหมู่ ผมเป็นหยังคือบ่ได้หยุดคือมันหยุดการหยุดของมันยากมันลูกน้องมันหลายสามร้อยคนเนี่ย บอกผู้นึงก็ยังผู้นึงมันก็คิดกังวลไปหมดหลายๆด้านคันออกงานไปปกติมีงานอยู่ตลอดจังซี่นะครับมันก็เป็นระบบของมัน มันก็ไปของมันได้แบบ วัฏจักรทุกคนก็ทำงานตามหน้าที่ของตัวเองใส่ชีวิตเป็นเหมือนชีวิตปกติเฮาก็ต้องทำงาน ผมนี่เจอมาหลายอย่างกับพยายามที่สิ แต่ละมื้อแต่ละเว้นกับพยายามที่สิเอาประสบการณ์เจ้าของมา มาเพื่อที่จะเฮ็ดให้ทุกอย่างมันดีขึ้นล่ะครับ การจัดการการดูแลคนคือกันหรือการ แสดงคือกัน นะฮะอย่าลืมว่าอีกบทบาทหนึ่งผม ยังดำรงอยู่นี่คือการเป็นนักแสดงเด้แม่นผมเป็นหัวหน้าก็สร้างผมก็ต้องเป็นยังอยู่ในฐานะของนักแสดงคือเก่า นะครับ กำลังสิ มาเด้อมากินข้าว ว่าสิบ่กินข้าวแลงดอกผมมัน ผมมันเมื่อย
อยู่นะ พี่เอ็น
แดนเซอร์ล้นเวทีเลยแล้วงานโชว์แต่ละโชว์ โชว์สนุกก็มี โชว์มีคุณค่าก็มี โชว์อลังการก็มีวัฒนธรรมก็ไม่แผ่ว ครับ แลกกับร้อยห้าสิบเจ็ดบาทของพี่ของน้อง ครับไม่เคยมีความคิดที่จะไม่ซื้อกลุ่มปิดเลยโอ้ยกราบงามๆเลยครับ กราบลงสามครั้งเลย เบิ่งแค่ชุดก็คุ้มแล้วครับผม กะ มีมันนี่ บอสเป็นคนเก่งแห่งใจเกินร้อยโอ้มันมันบ่แม่นเก่งบ่เก่งดอกครับพี่น้องทุกๆอย่างเฮ็ดเพื่อมันเป็นอาชีพมันเป็นวิชาชีพเฮาเนาะก็ต้องเต็มที่กับมันต้องเต็มที่กับอาชีพ พยายามที่จะ พี่น้องเฮาให้โอกาส เมตตาสงสารในการสนับสนุนเจ้าภาพเพิ่นจ้าง มาเรื่อยๆล่ะครับมีงานลูกน้องก็จังสิอยู่นำเฮาเด้ครับ คันผมบ่มีงานบ่มีไผอยู่นำเด้เพราะเฮาบ่มีลูกน้องเฮาก็บ่มีผลงานเลยครับเฮาก็สร้างผลงานบ่ได้ อันนี้เจ้าภาพก็ยังจ้างล่วงหน้าไว้ต่อเนื่องปีเจ็ดสิบนี่ก็เจ็ดสิบ แปดสิบกว่าคิวแล้วที่เขามารอไว้ นะครับอันนี้คือเป็น หัวใจหลักเลยนั่นก็คืองานเพราะว่ามีงานก็จังสิมีเงินมีเงินมันก็จังสิเลี้ยงลูกน้องเขาก็จังสิคันบ่ว่างก็จังว่ากันอีกเทื่อนึง ให้ได้ไปพ้อไปเจอไปเสพไปงานไปฉลองให้ในทุกๆงานแล้วก็คันมีกลุ่มปิด ที่จริงนี่พลังของกลุ่มปิดของใจเกินร้อยนี่เหนียวแน่นนะแล้วก็ล่อเลี้ยงเฮ็ดประคับประคองให้วงมาจนฮอดทุกมื้อนี้ นะแฟนคลับของลูกๆศิลปิน อ่าลูกพระเอกนางเอกต่างๆนี่ก็ซอยกันซื้อ บางวงเพิ่นก็ว่า ผมมาไล่ให้ลูกชายลูกสาวซะจังสี่ก็มีเด้คันสมมุติว่าวงอยู่บ่ได้ลูกสาวลูกชายก็ต้องก็สิอยู่บ่ได้แม่นบ่อันนี้คือซอยภาพรวมมันก็รอบละร้อยกว่าบาทมันก็บ่ถือว่าแพงเนาะ ก็ มันเป็นน้ำเพิงเรือเสือเพิงปลาเนี่ยใครอยู่วงเฮาบ่ได้คิดแนวนั้นแฟนคลับของลูกต่างๆ แฟนคลับของลูกสาวลูกชายผมทุกทุกคนก็เอาใจซอยกันมาจ้างมาไง บ่แม่นคิดว่าเจ้าของมีงานคิดว่าเจ้าของดังแล้วสิเฮ็ดพอลวกๆไปแลกเอาเงินแสนเงิน สองสามแสนเพิ่นบ่เฮ็ดจังซั่นครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮ็ดหมอลำมาเพิ่นก็สอน ให้ มีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตน ครับผมก็จังเน้นย้ำเจ้าของอยู่ตลอดว่าเราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ถ้า แค่ลูกเพิ่นเพิ่นเอามาฝากผีฝากไข่ไว้ หลายพอพันแม่สามร้อยคนนี่ก็สามร้อยครอบครัวแล้วมาอยู่ร่วมกันนี่ ครับเขาก็ต้องทำหน้าที่ในการดูแลเพิ่นลูกสาวลูกชายเพิ่นให้ดีที่สุดทั้งด้านการงานและด้านความคิด นะครับ อันดับที่สามนี่คือการ ทำหน้าที่ของนักแสดงของศิลปิน ผมกะในในความเป็นหัวหน้าของผมนี่คือผมยังต้องเป็นนักแสดงอยู่ยังต้องลองต้องล่ำอยู่ นะครับแม่นสิเสียงเนี่ยเสียงเพื่อว่ามาซอยกันเนาะเพราะว่าผมก็เฮ็ดงานมาอีเกือบสามสิบปีที่เป็นนักร้องมานี่เสียงมันก็ มันก็สิคือเก่ามันก็คงสิเป็นไปบ่ได้ นะครับเฮาก็เป็นหมอลำพร้อมบ่แม่นนักร้องอย่างเดียวเนาะหมอลำบางเทื่อมันได้ใส่เสียงใส่อารมณ์มันได้จังเล่นโกงเล่นหยังสิมันได้ตะโกน มันอาจสิ เอ่อเสียงอาจสิบ่ได้ดีทุกมื้อนะครับกับ พยายามที่สิดันน้องๆนุ่งๆให้มามีบทบาทเพื่อซอยกัน นะครับให้วงเฮาได้แข็งแรงในทุกๆมิติ พ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนครับใจดีใจงามเด้วงเฮาเหนียวแน่น วงอื่นเดี๋ยวนี้เพิ่นขาย กลุ่มปิดนี่ขายยากเด้ วงเฮากับพ่ออยู่ได้พ่อไปได้พี่น้องก็บ่ถิ่มรอบละสามสี่พันห้าพัน มาเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณหลายๆก็ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของผมอยู่ของแอนของบอยของใจเกินร้อยของน้องเพชรน้องพลอย คันบ่มี พลังจาก ออนไลน์เนี่ยจากกลุ่มปิดเนี่ย ก็บ่เป็นแบบนี้เด้ครับเพราะว่างานงานจ้างนี่บางงานมันก็ บางงานก็ได้เต็มๆบางงานก็ เอา connection ก็มี จังงานใดที่เป็นงานประจำปีงานใหญ่ๆจังซี่นะ เฮา อยากเข้าไปจังซี่อาจสิมีราคาอีกต่างหาก เขาก็กดราคาเฮาเฮาก็ต้องรับ และบางมื้อสมมุติตารางเดือนนี้มันว่างปุ๊บ เฮาก็ต้องหาใส่ให้มันเต็มคืองานรับล่วงหน้าเฮาก็รับปกติแต่ว่าคันในระยะเอาเดือนเนี่ยเดือนหน้าที่สิบตุลาเนี่ยมันมีว่างมื้อใด ก็ต้องหาเจ้าภาพใส่หาเจ้าภาพใส่นี่หมายถึงว่าเฮาก็ต้องคิดราคาเพิ่นพิเศษเด้เพราะว่าเพิ่นเฮาไปคอยเพิ่นจ้างเพื่อให้ลูกน้องเฮามีงานต่อเนื่อง คือจั่งซี้ไหมครับบางเทื่อการสิบอกว่าหยุดมื้อสองมื้อสามมื้อ ในความว่าเป็นทีมแล้วมันเป็นทีมใหญ่คันมีการหยุดเนี่ย หยุดมือหนึ่งนี่ก็เป็นปัญหากับผมนี่คือ ผมจักสิเอาลูกน้องไปนอนพักแรมใส ไปนอนพักแรมกับควบคุมกันนี่ก็ยาก ก็ย่านไปเป็นภาระให้กับวัดกับว่ากับโรงเรียนกับชุมชนย่านไปเป็นมีเรื่องมีราวย่านไปเฮ็ดสกปรก